กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนเนาะวันนี้มาพบกับพ่อซ่องแม่น้องเปลวอีกแล้วเนาะมาพบกับพ่อซ่องแม่น้องเปลวแล้วนี่เนาะแม่น้องเปลวก็สิขึ้นไปทางเฮือนป้าเนาะแม่พี่น้องเอ้ยพอดีมีทางถาพ่อเนาะ ไอ้เพิ่นอยากกินข้าวเนาะแต่ว่าเพิ่น คอยลงมาเฮือนแม่น้องเปลวเพราะว่าแม่น้องเปลวบ่ได้อยู่เฮือนเพิ่นก็ได้มือเฮือนป้า พอดีมือเฮือนป้าก็บ่มีแนวกินเนาะ พอดี ป้าก็ได้โทรมาถามแม่น้องเปลวมีแนวกินบ่เนาะ เมื่อเช้านี้แม่น้องเปลวไปหาหมอให้พี่น้องเอ้ย ไปหาหมอเนาะเมื่อเช้านี้ <laughs> แต่ว่าบ่ได้ทายทำให้พี่น้องเบิ่งเนาะ แม่กับแม่น้องเปลวก็ได้ซื้อสิ้นแห้งเนาะ พอดีซื้อมา <laughs> ไว้กินก็ตั้งได้กินเนาะกะพอดีเมื่อให้พอกินได้เนาะให้พี่น้องเอ้ย สงสัยเพิ่นมาเฮ็ดกบประตูเพิ่นเนาะสงสัยนี่ หมูมีน่ากินเนาะ
แม่ ไปลงทักก็ได้เนาะ
กับ กับบางไม้บางตอกเนาะให้พี่น้องเอ้ย กับไอ้หยังนะนกคาหนึ่งเนาะ หนึ่งนกคาเนาะให้พี่น้องเอ้ย
แม่ห้อน
จะห่อนบ่ วันนี้ก็สิไปกับสาวน้อยคือเก่าเนาะให้พี่น้องเอ้ย อ่ะสบายดีลูก
สวัสดี
เจ้าก็เสียรถเจ้าไปบ่
อืม
เออเอารถส่วนตัวไปอีกละ
ถ้าใกล้ถึงหอดบ่อเรียนตานะ
ฮอดไป
ไป
เดี๋ยวแม่น้องเปลวก็จะคอเอารถ ไอ้น้องเปลวให้พี่น้องเลยพอดีขี่จักรยานเพิ่นขี่จักรยานลงไว้ข้างล่างเออเอาให้ลุ่ม วัดขึ้นไปเมื่อเช้านี้เพิ่นติดรถไปลำพอเพิ่นเนาะเพิ่นบ่ได้ขี่เออเพิ่นบ่ได้ขี่ขึ้นให้พี่น้องเลย แล้วแม่สิเอาจักรยานเอ้ยเปลวแล้วไปบัดนี้
แม่ไปตายแล้ว
รถแม่น้องเปลวตายแล้ว ก็มาจักรยานเอื้อยแล้วบัดนี้ ไอ้รถอันนี้ก็ <laughs> ดูดีแต่ภายนอกเลยพ่อพี่น้องเลยนี่นะ ไอ้ล้อนี่เพิ่นก็รุดแล้วล้อนี่เนาะแต่ว่ามีทางไอ้น้องอีวิวเพิ่นเอาไม้เสียบใส่นะพ่อพี่น้องเลย <laughs> เพิ่นเสียบใส่แล้วก็เอาผายมาเพียนไว้ โอ้เนาะเพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นนะพ่อพี่น้องเลยแม่น้องเปียวก็ ยังงงนะเพิ่นอยู่โอ้มันคือเฮ็ดไรเนาะ <laughs> โอ้สลัดมาใส่เด่นนะเนี่ยว่ะ ไปแม่น้องเปียวขอเอาจักรยานก่อนเนาะพ่อพี่น้องเลยอวยจักรยานก่อน โอ้เพิ่นเตรียมตัวรอถ่าเลยไปก่อนเลย เดี๋ยวก่อนเด้อแม่เอาอันนี้ก่อนกับข้าวใส่ตะกร้ารถก่อน พ่อตาเฮาหิวข้าวห้อยพี่น้องเอ้ย เปิดประตูถามแม่นะแม่ <laughs> ขี้งอเลยตีนรถเพิ่นสิรุดเนาะรถ สิรุดเครื่องทางเนี่ยล่ะ เปิดเลย
มากันเด้
<laughs> โอเค
ออกเลยเอาขาเดิน
โอ้ขอบใจเด้อ
เออ
อ่ะปิดเลยปิดเลย
ทำกันให้ออกกัน
เอ้าอย่ามาบอก <laughs>
นี่ นี่จะเป็น เป็นคอมพิวเตอร์
เออปิดเลย
ทำกันเลย
อ่ะปิดได้บ่
ปิดได้
อ่ะลองมึง
ได้
อ้าว จักรยานเอ้ยคือ คือมาหมุนไปนะแม่แหละบัดนี่
ฮะ
นะอ่านมันนี่คือหมุนไปนะแม่ โอ้ยเนาะอย่าบอกนะว่าจักรยานกระห่างอีกนะใช้ปิดข้างนะบ่ลูก
ไป
ไอ้ก่อนมันลงดุมเลย ก่อนลงดุมนะบ่
อืมไป
เบิ่งค่ะพิสูจน์กัน สุกมึงก่อนเด้อ โอเคลงแล้วไป <laughs> มื่อนี้ก็รถส่วนตัวของไผของมันมื่อนี้ไปพี่น้องเลย <laughs> ไปไป เพิ่นขึ้นนู่น <laughs> เพิ่นตีบขึ้นมาได้ <laughs> ไปไปไป เพิ่นขึ้นโน่นนะพี่น้องเพิ่นใส่ตีนถีบเอา <laughs> โอ้คึมผ้าคึมผลเนาะเมื่อเช้านี่ แม่น้องเปลวไปหาหมอมากับฝนตกอยู่ทางสวรรค์หน่อยพี่น้องแห้งแห้ง บัดมาอยู่บ้านแม่น้องเปลวรถพอดีเป็นพลอยๆ ไปไป เร็วๆ เจ้าพอตู้ถ่ายกินข้าวอยู่ปะจ๊ะ ไปเจ้าน่ะไปเนาะเจ้าไม่ต้องเดียวมึงข่อยหรอก แย่งคุณแย่งพี่ได้นี่กระดาษเนาะ
เหยียบได้ไหมว่าต้นไหม
เออบ่เหยียบหรอกไปไป
เหยียบได้แล้วมั่งหัวแตก
ข่อยไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย <laughs> ไป
ไปกันไป
เดินหน้า รถมาลูก มาทางขอบพี่ตามหลังแม่ลูก ตามหลังแม่ลูกรถมาแล้วก็ได้ยินเสียงรถ อ๋อเพิ่นไปทางนั้นเลยไปไปก่อนแม่ไป ไป รถมาได้มาพี่ ไปตามขอบเด้อเด้อ เมื่อคืนนี่ก็ลงมาค่ำเนาะพี่น้อง เพราะว่าบ่อยากลงมาก็ลงมารถเพิ่นก็ได้ รถไอ้บอดี้ซื้อให้พี่น้องเอ้ย กะโลนเติบแล้วเนาะคันนี้กะ เร็วไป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 เร็ว
อืม
ไปสิลูก ว้างัวตัวใหญ่แท้
ปลาจะไปที่ตาไกเลย
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
มันถูกแหละ
แม่ละถาเจ้าได้นี่นะเจ้ามาถาแม่บ่ มาดิมาดิตามมาตามมา มาดิแม่ล่ะ ฮอด ฮอดเอาอีดิ เอาผลเอาเห็ดปวกเอาไปพี่น้องเอ้ยเห็ดปวกเกาะพอเห็ดปวก ตอนนี้คนขายเห็ดปวกก็ได้หลายน้ำแคมทางค่ะ เฮ้ยเอ้ย สงสัยเมื่อย ใส่เวลเมื่อยแล้วให้พี่น้องเอ้ย
ไอ้สิฮอด
ไปสิฮอดแล้วเนาะ
กูก็ไอ้ไอ้เก่งกัน
มันขึ้นโนน ฮอดไปพี่น้องเอ้ย ฝนก็สิตกกับบ่ตกเนาะตกพอดีดินดินซื่อๆเนาะ ไปเลย <laughs> มาเร็วมาเร็ว
ก็ต้องหาใจ
ไปไป พอตู้คอยทางแล้วว่าอะไรจะขึ้นมาฮอดได้เลย เพื่อนบิวลี่สมอยอยู่เนาะให้พี่น้องเอ้ยคนไปเผาล้านท่านน่ะ
แม่บ้านค่ะสาวบ้าน
โอ้ยน้องอยู่ที่ไปเผาร้านไปแล้วไปเปิดร้านขายขนมใหม่ เด้อแม่มาก่อนเด้อ เลย
ขนาด ขายขนมอีเบิร์ดได้บ่ เป็นก็ชื่อแล้วแม่ นะ
ไป โอ้ยตายเนาะ
แม่ลูกแม่ตู้
โอ้ยเฮือนป่านี่มีอย่างนอตันไว้เลย โอ้จอดได้ รถคันนี้กับรถไอ้ เอ้ยหักของแม่น้องเปลวเนาะเพิ่นอยู่โนเวย์ไว้พี่น้องเอ้ย ชื่อหายแต่โดนแล้วเนาะ โอ้ย โดย
เอ๊ะ
เออมาเถอะ
จ้าเออประตูประตูกินได้ มาได้ไหม ถ่าหึงดิตี
พอลงไปขโมยขโมยอยู่คุณเป็นมารอมาเดียว
อ๋ออยู่ในเฮือนวะเออสบายดี
อืมสบายดี <laughs> ที่เขา
ก็เพื่อขึ้นมานั่งถวยนั่งม่วงวะ
เออ
เงาอ่ะ
มากะเห็นแต่พวกได้ป่ะ
กินว่าอยู่หน้าผู้
เงินมาเห็นตู่
อ่านว่าเนี่ยมันต้องมาเห็นประตูแล้ว
อืม
แม่
อ่ะตูคนเยี่ยมแล้ว
เห็นประตูประตูไอ้เออปังเยี่ยมบ่พอบ่
อืม
แม่มึง
เอ
ตูเยี่ยมแล้ว
ก็จะป้า
อ
ตูเนี่ยยังไม่ไหม
ประตูบานใหญ่ยังไม่ใหม่บ่
อืม
อันตัวน้ำเพื่อนรถ ย่าเพิ่นจักได้เดี๋ยวให้เพิ่นซับ เลยสบายดีเด้ๆแต่เอ๊ยยังคือตาเปียกแท้นี่
สบายดี
อ๋อ เจ้าคือตาเปียกแท้ดีใจตู้มาเด่นน้ำบ่อนี่
อืม
ฮะ
เบอร์
ผมเป็นมาตู้มาเด่นแล้วตู้หิวข้าว
มากับไม่ได้กิน
ตู้บ่ ตู้บ่หิวข้าวตู้บ่ได้มาได้นี่ได้
อืม
เห็นบ่
มากับไม่ได้กินละ
เดี๋ยวลงหาเดียวทำไม
เออ
แม่
เบียดองรอเดียวไปทางไหนวะ
ง่ายเบิ่ง
สองเทือสามเทือค่อยอยู่สมอยสมอยอยู่
พากันอยู่ในเฮือนวะ
ไปเฮือนนี่แน่ๆเพิ่นน่ะผู้วันนี้วะ
เอาลูก
อ้าว
ไปพี่ตก
เนี่ย
ฮะอยากลูกแม่เนาะคนจะให้อุ้มแล้วเดี๋ยวเราปาเนาะ
แม่นแล้ว
เอออาสา จับอุ้มกัน เออเอาอยู่ลูกแป๊บเดียว โอ
อื้ม
ยอยากให้สาวอุ้มได้ไหมพี่น้อง <laughs> เบรกก็อยู่ก็อยู่อยู่น่ะ
ที่สุดแล้วว่าแต่
อ่า
ยังบ่
ใช้เฮ็ดปวกบ่ได้หาบ่พอ
สุดแล้วบ่สุดแล้วเนาะ
ได้ให้พวกคิดไปหรอก
ได้เฮ็ดปวกใส่ปลาดอกเพิ่น
ยัง
อืม
ทอดแล้ว
ต่อเลย
เออ
ได้ให้พวกสามคิดไปดอก
สิ้นหมู อ่าหลานยังให้ก็จึกก็จึกอยู่นี่เนาะให้ป้าจับกล้องกัน
ปี
เจ้านี่เนาะ
แกงกินเฉย
เอ้ยมันมา
หาเสร็จบ่ได้
หาใส่ก็บ่ได้ ทางมาซานี่นะถ้าไปหาหมอมาซานี่นะน้ำแคมทางเพิ่นย้ายอยู่
ขายบ่
เพิ่นขาย
อ๋อคือว่า บ่อยู่อยู่ยังคือบ่ลองเอา
คนต้องเอาแล้วคนขายไอ้ลูกค้าเพิ่นก็หุ่มพึกอยู่
อ๋อ
บ่ได้แวะ
ที่ว่ามันออกน้ำหนทางนะ
เออก็
ถ้าออกแล้วหัวทางได้น่ะ แต่เขาต้องหาเอาเอากระเป๋าแล้วแต่ละนะว่าเป็นเสียมเลยต้องเอากระเป๋าไปไปหาคุดเอา
ได้กับข้าวมาเพิ่มแล้ว อุ้ย
ไม่ได้
ข้าวเดียวก็มันขึ้นมาปั้นหนึ่งเหมือนกัน
เฮาหุงข้าวเจ้าเฮานะ
ปลาเพื่อนปลามีดอก
มี ที่ตอบอ่ะเนี่ย มีกุ้งก็ได้ต้มกุ้ง
กระดิ่งได้กินข้าวมากระดิ่ง ว่กระดิ่งข่าวได้
ดิ่งมันหาขึ้นมาบ่ผ่ะ
เอ้ย
เฮ้ยคือโมเห็น
จะดิ่งกันได้
อืม
มันอยู่แต่ลูกมันนะ
เออเพิ่นไปอยู่ที่ไหน
เห็นด้วยนอกโลกนะ
อ่ะจับเดี๋ยวจับ
ไปฮะไปฮะ
ทำเด้อ
หายกระชึกกระชึกหายกระชึกกระชึกแค่เลย
ค่ะ
ใช่แล้ว
เออ
ตรงค่ะ
ตัวมากับไปตื่นพอดี
หนึ่ง หนึ่งอะไร
หนึ่งแล้วว่า
พอเสียออกจากมวยหรอวันนี้มันลุลงในหมอหนึ่ง
ตายค่ะ
โอ้ยเนาะมาดูตอนสุก
ตู้มากับไปตื่นพอดีที่ให้ลูกกว่า
อืม
เนาะ ตู้หมุนก็เอาโอ้มายั่วเศร้าเฉยเออ
บ่เห็นบ่
บ่
เขาเชื่อกว่า
ว่าไปเลย ขี่รถส่วนตัวคนละคันได้มาล่ะ
อืมเอานี่เราเป็นตัวได้เนาะ
อืม
แม่น ให้ขี่น้ำกันกับบ่ขี่
ไปจ้ะ
โอ้ไปแล้วโห
เจอก็ดิเจอ
อยู่วัดโห
อืม
เห็นอยู่วัดบ่ไหม
แล้วไงอ่ะค่อยเมื่อแต่ค่อยอ่ะ ไปทางใดหน่อยอยู่ไปดินทางใดเนี่ย
อยู่เพื่อนแล้วเนาะน่ะ
ตัวพอค่ะ กินนะ
ได้อืม
สองพ่อลูกเพิ่นกินข้าว
อืม
ตอนแรกว่าพอหิวอย่างเดียวเนาะนี่ลูกสาวก็หิวบาด
เขาเที่ยงนั่น
ข้าวเที่ยงก็ เออ
เที่ยงบ่ สามโมงไป
สามโมง
เอาสี่โมงอ่ะ
เขาเที่ยงเฮาเขา
คำแล้ว
อืม
เที่ยงเฮา
คำแล้วเนาะ
นี่เลย ลูกมือเลยครับมีแต่จะไปหน้าแล้วบัด
เอ้ยนึกว่าลูกสาว มาแล้วแล้วประตูมาแล้วเนาะ
มาแล้วบืนไปแล้ว
เฮ้ย
ยังใบนึง ก็ไปได้ใบนึงมันไม่คูนี่
อืม อะไรเหตุอลังการก็เนาะ เทียงให้เทียงหน้าหมูบ่ได้มีช่างเพิ่นมีครับ
อืม
บานมันตัวเขาหนึ่งนะ
เออ
เขาได้อยู่บ่
เออน้อย
มันน้อย
เพิ่นเฮ็ดสมบัติประตูเฮือนได้
อืม ในห้างที่ไม่ใช่ก็ยังจะตัดขอบใหม่ก็เก้าสิบื
อ ม
เก้าสิบสองสูง ทีนี้แบบเม็ดก็ ตัดขอบใหม่ใจขอบใหม่ไว้
ปวดโถ
ขอบใหม่ เรียนหัวใหม่ มันเป็น
ให้หลานหน่อยกันนะยังมันอยากกินอย่างวันนี้มือได้แก
เก้า
เอาลงกันเลย เอาลงเอาลงมันเป็นขั้นอยู่แถว
วันนี้วันนี้ยืมเลย โอ้ยอยากลงมาลูกบ่อยากลงบ่ไปนอนในกระดิ่งบ่ ฮะเจ้าสิไปนอนในกระดิ่งบ่
ฝนตก ฝนตกดินบัด
เออ
เพิ่นบ่ค่อยเหือออกเหี่ยวดุ
อย่าลูกดิ โตคือชื่อเทศาเนี่ย
ฮ้อน
เออ เฮ้ย
งงมึงงี้มาให้กลัวกลัวกลัว อ่ะ
ฟุดพีตื่นขึ้นมาบัดแม่ออกจากมุ้งนี่
อืม
ได้หายแล้วบัดนี้
อืม
กลัวกลัวกลัวเฉยว่ะ
ไปแล้วบอนะ
เฮ้ย
ร้านสาวกินเลย
ไปแล้วทำไมอ่ะ
ฮะ
ไปละ
โอ้ยเนาะ ไปค่ะเดี๋ยวไปน้ำเอ้ยเปียวก่อนเอ้ยเบลก่อนเด้อ เอ้ยเบลประเด็นอยู่วัดคนเดียว ไปนี้เนาะ
บ่หยอกบ่
มาหยอกอีกดิ
มาลงรถแล้วจ้ะ
ไปต้องรถมามา เฮ้ยอย่าติด
มาเพื่อกาเพื่อเจ้าของไม้เข็ดขุมไปแล้วกะ
เนี่ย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  เนี่ย
เออไปหาน้ำเอื้อยก่อนเด้อ
อืม
ไปน้ำเอื้อยเบลก่อนเด้อเอื้อยเบลหนีเที่ยวอีกแล้ว
เดี๋ยวมาไปทำบ่
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวไปหาน้ำคนก่อน ไปทั้งหลายเดี๋ยวน้องหอยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าคนจะไปน้ำเอื้อยน้ำเอื้อยเกี่ยวคนบ่เล่น ไปดีดอบ่ ตามก่อนอยู่ทางไหนล่ะ
ตามตามไปเลยตามไปเลย นี่เราพี่นะ
ใช่ เออสวัสดีลงมาที่บ่ลูกดิ บ่หนีแม่เที่ยวอีกแล้วนี่ก็ได้ ใช่เห็นบ่เอื้อยเบลแล้วลูก เห็นบ่เอื้อยเบล บ่ โอ้ยเนาะ แม่ให้ไปนะเอ้ยเปลวได้เพิ่นว่าเกี่ยวเพิ่นบ่เล่น พุ่นได้ไหมพี่น้องเอ้ยเข้าวัดแล้ว อืมเนาะ บริยานยังเลย ว้าฮะเพิ่นพากันหิวสั่งได้นี่ ครุกคุกขวดแท้เลย มาแหวงมาแหวงว่าจะถงนี่ แหวงจะถงว่าเนี่ยถงนี่ก็ได้ <laughs> เออว่าหยอกน้องเพื่อนไปพี่น้องเลย เบิ่งแม่จะจัดการคนกันเบิ่ง บ่ได้ย่านอย่างเลยเนาะ ฮะ ใช่เปลวน่ะ เปลวอยู่เพื่อนขี้อำพู เกือบก็ไม่ได้ใส่อีกแน่ฮะเนาะ เกือบก็ไม่ได้ใส่อีก อ่าแต่คือมาแบ่งกันคนละห่อแล้วห่อแท้นี่บ่บ่แบ่งว่านี่บ่ มาหลังกับบ่ทันเนาะนี่ บ่ บ่ทันนะหมู่ว่าจะกล่องนี่เฮ้อ ผ่านไป เออเนาะอู้เอาตัวนี้ก็ได้สะ นี่นี่เบอร์สองนี่ <laughs> เอาเบอร์สองนี่ก็ได้
สบายดีพี่น้อง
เลย อ่า
มาจะใช้นี่
หาเพิ่นว่ามานับเอ้ยเปียว
ใช้ไงชามาดินอยู่มาเห็นบ่
เพิ่นบ่เห็นหน้านี่ล่ะบ่เพิ่นว่าเอื้ออยู่พี่เพิ่นล่ะ
นั่น เอื้อยไปทางไหนลูก
อ่าน
ไม่เอื้อยจำบ่
ไปเห็นเซอร์นี่ลงมาแม่ไม่ลงมาบ่
อ๋อแม่เป็น มาแล้วกลับไปแล้ว
อ๋อเมื่อเผาลาดต่อเลยเนาะ
เผาลาดลูกโบกลับ
<laughs>
อยู่คำพอได้สิเมื่อ
เออ ว่าในเมืองก็มีหมูเนาะ
มีหมู
อ่าพูดแม่น้องแมงคอปเตอร์เพิ่นน่ะป้า หน้าตาคือออร่าใช่เนาะวันนี้เนาะ <laughs> เออ
เคยเห็น
เบิ่งหน้าแม่นี่
ใช้เอาไปเด้นี่
แม่
เอาเบล
พากันมานี่เด้อน่ะ
เคยเห็นเกือบรู้รู้
ใช้ขาหามึงด้วยค่ะ
เออเปลวไปใช้เออเปลวทงหน้าคุณ
อ่ะเออเปียวอยู่ทางหน้าหู
โดยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
แต่ว่าหน้าตาคือมีออร่าราศีขึ้นมาแท้ว่ะ
อ๋อได้ที่ไหนเฮือแต่เฮือแต่ยกแน่มาตรงหน้า
เพื่อนที่น่าจะเป็น
ไอ้ประตูอยู่พี่เอออาจจะน้ำมันนะเจ้าเนาะ
แกน้องไม้ก่อนกะเว้นนี่ก็ได้ ไปฮักเอา เอ้าน้องไม้เลี้ยงน้องนี่นะฮักเอาน้องไม้เลี้ยงน้องน้ำแจเฮือนนั่นแหละ
เอ อฉันว่าฉัน คอยแต่ว่าเจ้าคือมุกมุงก็เรียกแท้
บ่บ่บ่ได้ไปหาหมดนี่
เออว่านี่ก็เห็นติ๊กต็อกบ่มันแกงน้ำไม้เมื่อวานนี่
ว่านี่นั่น ไปหาเอาว่านี่ วันนี้นั่นอันฮักเอาหน่อไม้นั่นนี่น่ะไปแกง
เอ อ ออกแล้วเนาะน้ำไม้เด็กน้องตอนแรกนะ
แม่
แต่
หน่อไม้เลี้ยงน้องอันประตูเอามาปลูกแต่ปีกายนี่ว่าปะ
อ๋อคิดว่าอันที่
กายนี่ว่าหรือปีชื่อนี่บ่ ถ้ามันกะบ่อันอามาตะกี้นั่นตายไปแล้วอันก่อยอามาตะปูตะกี้นั่น
อ๋อฉันบอก พร้อมกันกับข่อยกี่บ่
แม่นอันตายแล้วอันมาพร้อมเจ้าตะกี้เนาะว่าหลาย
ตายเรียบร้อยข่อยกันเลย
อ่าวันนี้ข่อยเอามาปลูกอันประตูเอามาแต่ก่อนพุ่นน่ะเดือกอเดียวแล้วเอามาสี่อันกันเดืออันนึง
ไม่ได้เรือ อืม
พอได้กินนั่นแหละติ
แม่นพอได้ฮักแกง
ใช่ฉันลงมือเฮ็ดมือได้นี่ คือเห็นแกปูดปาดปูดยืดอย่างมาป้า
อยากพังเบิ่งเพิ่น ปูนเพิ่นยังบ่ได้อันนั้น
เอ อ
พอลงเชื่อเพิ่นยังไม่สั่งปูนมา
ยังปูนเนาะ
หาปูนเพิ่นอยู่น่ะ
ได้ได้สร้างนะ
ได้แล้ว
ได้แล้ว
อ๋อ
เพิ่นก็ยังบ่ได้อันนั้นยังบ่ได้มาก็พังเบิ่งหาปูนก่อน
ว่าได้ปูนประมาณจะเห็นได้เนาะ
แม่น หาแต่ปูนจากเมื่อใดพาเบิ่งมื้ออื่นบ่
เอามันจะมือแล้ว
อื
ได้ได้เพิ่นสร้างมาเพิ่นน่ะ
ม ก็เต็มเบิดด้วยทางหน้านี่
บ่ขายบ่บ่ได้เต็มดอกข่อยจงไว้ห้องนึงนั่นนี่
อืม เออ แม่นแน่เนาะไว้มานั่งเล่น
เป็นหน้าบ้าน
บันไดได้ค่ะลงทางไหนบันไดจ้ะนะ
จักมันสิไปได้ทางไหน ข่อยยังบ่ได้คิดฮอดพุ่นดอก
คิดยังไม่ขึ้นว่าวันไหน
ยังบ่คิดฮอดบันไดมันบิวดอกเนาะ
โอ้ย คิดไปแล้วบอกว่าอะไร
จักสิฮอดทำใด
มันสิลงทางไหนนี่นะ
จักสิลงไปทางไหนบันไดก็ต้องลงไปทางทางพี่ได้นั่นน่ะ
บางที่อาจจะมีบันไดได้ก็มีบ่ขึ้นเลยบ่
เออ
จักจะไปทางไหนเลยป้าว่าบ่มีบันไดก็ขึ้นได้เพิ่น
ไปปีนขึ้นแล้วเนาะ
ปีนขึ้นรถ
ลำบากแล้วเนาะ
ไม่ทางก็ขึ้นทางไหนก็ขึ้นเลย
ยังบ่ได้คิดฮอดบันดงบันไดดอกจักสิได้ซำใดแล้วจักเพิ่นสิช่วยช่วยได้ซำใดได้ค่อยก็ได้
อืม โอ้นี่ก็แล้วเติบอยู่ได้นี่แล้วพูดได้เนาะเบิ่งนี่
แม่ จังว่านี่แหละ
เบิ่งทรงสิแล้วอยู่เบิ่งนี่
ฟังเบิ่ง
ยันแนวอยู่ดอกค่ะ
ฟังไปเรื่อย คุณหัวฉะนั้นอยู่
ก่อนบอกซื้อคงสิเดืออยู่เนาะก่อนบอกนี่บ่ได้เดือบ่ก่อนอิฐ
จังว่ามันนั่น
หกพัน
หกพันบ่
หกพันก้อนเด้ข่อยสั่งมาแต่ก้อนพุ่นน่ะสามพันสั่งมาอีกอันื
อ ม
เมื่อวานซื้อนี่ก็สามพันรวมกันเป็นหกพันได้กี่พอหรือบ่ได้
โอ้ยพออยู่ดอก
มันมันก้อนน้อยเด้
เพราะว่าเฮาก็ก่อขึ้นได้เติบเลยเนาะเดี๋ยวใส่วงกบอีกไว้เนาะมันก็สิเบาบางไปหน่อยนึง
กับมันว่าสิขันห้องละห้องนึงว่ะแต่เชื่อเพิ่นว่าคือเบ็ดสองห้องรถเพิ่นน่ะ
เอาสองแล้วไปยัง เออสองแล้วแล้ว <laughs> เพราะว่าทางไม้เฮาเนี่ยบ่ได้ค่อยจะได้อยู่เหมือนจะได้อะไร
แต่ว่าเอ้าข่อยว่าย่านว่ามันบ่ย่านว่ามันพื้นที่มันอันทางนอกมันสิอันบ่ห้อมมันสิบ่กว้างหั่นนะ
อืม
แม่นเชื่อว่าโอ้ก็อันเฮ็ดสองห้องรถเป็นหยังเพิ่นน่ะ
นี่เด้ ขันห้องนี่เด้ห้องนึงเฮ้ยเออทางหน้าห้องนึง
ทางหน้าได้บ่
ชันแล้ว
ถ้าลูกสาวใครเนาะทางหน้า
เนาะ
มีแต่ลูกชายเจ้ากันเนาะ
ก็ดีว่าลูกชาย
โอ้ยลูกสาว
ถ้าลูกสาวอยู่ต้องอยู่ทางหน้าแค่นี้
คำลูกสาวคือได้ว่าขันห้องไว้
ลูกไส้นี่ผู้สาวเขาง่ายคือหยัง
โอ้ยไอเตอร์ว่าขันห้องให้แล้วแม่ห้องหนึ่งเว้ยสิขันไปยังแน่แม่วะ
เออผันเพื่อมาด้วยเนาะได้เห็ดเลย
จังว่านี่แหละทางเวิร์กพนาขันห้องนึงห่างจากในไร
ว้า อืมเอาสองห้องแล้วเลย
ย่านว่าย่านทางอันว่าอันดินบอกดินอันจี้เพิ่นย่านมามันบ่พอทางเมืองนี่แหละเนาะทางเมืองเพิ่นมาก่อนแต่จักสิในใด
อืมพอพ่อกะ พังเบิ่งมันเดือก่อนแมันบ่
แม่น
เอาง่ายบ่อ้อมเพื่อนใหญ่มาแล้วก่อนแมันบ่
ยันบ่พอบ่พอข้างหนึงดอกแห้งแน่บ่ตะก้อห้องดอกข้างทั้งพี่บ่อ้างปึ้งอยู่
จะจิไป จะจิไปทางไหนแล้วสิ
เออเอาง่ายว่าเอามันอ้อมเพื่อนแล้วก่อนเนาะค่อยก่อทั้งนี่เออ
แม่นให้มันห้องเพิ่นใหญ่ก่อนว่าเออคำมันเดือจังว่าเออได้จังขันห้องอีกก็จังว่าเว้ากันใครแน่บัดนี้เนาะ
บ่ยากหรอกจันน่ะเนาะคะแนนว่ามันแล้วเพื่อนตัวเพื่อน
แม่น
แม่น
ใหญ่เลยสบายได้ข้างนอก
มันพอเฮือนใหญ่ได้บ่ได้จังก่อไปกะ
ทาง ทางในเพื่อนมันครึ่งหนึ่งก็ย่าเนาะมันอยู่ในเพื่อนเนาะ
แม่น มันมีคนเห็นเด้
แม่นอยู่
อันนี้อยู่นอกดอกแห้งแน่โอ้ยก่อเฮือนกับบ่แล้วแต่นี่กับประตูวันว่าสร้างเพิ่นว่า อุ้ยกี่ว่าก่อแล้วแต่เหิงกันนะ แล้วนี่ได้ว่ะ
เดี๋ยวเนาะ
แล้วเราเห็นยกยอแต่เหิงแล้วเนาะเราก็ยัง
อืม
ก่อนเราเห็นกอยเตอร์เพิ่นก่อตะกี้เด้
ถาม
สามปีนี่แน่นอนเนาะ
สามนะบ่
อ้าวตั้งแต่
ก็พร้อมกันก็เพื่อเจ้าแล้ว
เออเพราะว่า
อ้าวเพิ่นว่าว่าขึ้นอันแต่เฮิงนะบอกว่าว่าโอ๊ยแต่เหิงเพิงได้ย่อมือเดียวก็เพื่อนว่าเชียงแม่น้องเชื่อว่า
เพราะว่าเดือนเดียวกับไอ้น้องเบลมันเกิดเด้
อันเดียวกันวะ
เออได้สามปี
เออ แม่นสามปีเลยเด้
แม่น
สาม
สามปีนี้
สามปี สามปีปลายได้เนาะ
สามปีเกือบสี่ปีแล้ว
เออ
สามปีปลาย
เนาะเกือบสี่ปีแล้วค่ะว่า
สามสิบไป
เกือบเกือบที่สี่เลยแหละ
เออ
ไอเตอร์เพิ่นก็ไล่ไล่จักจักนั่นแหละ
เพิ่นในเบิ่งเพิ่นจนฮอดใจเลยติ
เยอะเนาะ ตัวโดนมีแต่นั่นอยู่จักเป็นหยังเนาะมีแต่เจ็บแต่เป็นอยู่ซั่นแหละ
เพิ่นยังไม่ก่อได้อยู่
อันนี้ก็บอกพ่อน้องเปียวจำไว้เด้อว่าอันถ้าตั้งเฮือนนี่คือปีน้องเบลเกิดอ่ะ
เป็นค่อยไป เดี๋ยวมาเจอ
จืดดิ
เออเจอง่ายเพราะว่าเดือนเดียวอีกเลย
ไง
เพราะทั้งนั้นคลอดทั้งนี้ก็พอน้องเปียวเพิ่นก็
เห็นมันเห็นมันเป็ดเป็ดเก้าสามเอ็ดสองสาม
มาก่อนบ่
แม่นบ่เฮ้ยใช่ไหม สองพันสิบเก้าวะ
สองพันสิบสองพันเศร้าหรอว่า
ใช่ไหม สองพันเก้าวะ
เออ
แม่นบ่
สองพันเศร้า
ยันแม่นเนี่ยสองพันเก้าไม่ได้
ไปแล้วเพิ่น
อืม
เขียนใช่น้ำมันอ่ะ
สองพันเศร้า ปีหนูทองเลยของเราปีหนูทอง
แม่นะได้สาม สามปีปลาย
เออสามปีไป
แม่
แม่นแม่น
สามปีกับหาหกเดือนนี่แหละ
อืมแม่น
พูดแล้ว
เออ
ฮอดสี่ปีห้าปีก็ยังไม่อยู่แล้ว
มันจะฮอดสี่เลยติ
ไกลเลย
มืออยู่จนเมื่อยเลย
พี่นาพี่นาจะได้ขึ้นเดี๋ยวเนาะ
ยังว่าแล้วฟังเบิ่งยังสิเป็นที่ใดฟังไปเรื่อยๆ
เออ พี่นาจะได้ขึ้นอยู่ข่อยว่าอะไร
ป้าว่าเป็นนั่นนี่ซ้ำนี่รายการเดือนที่สองแล้วเดือนสองขึ้นรถ
แล้วแล้วขึ้นรถว่ะ
แม่นแล้วเนาะ
แล้วแล้วขึ้นรถป้าว่าว่าอันไปต่างขังเอาเด้อว่าหน้าต่างไว้
เอามันเนาะมันเหิงแหละมันต้องขึ้นขึ้นเอามือได้
เห็ดเอามือมันเนาะเห็ดคือว่าได้แม่นแล้ว
เพิ่นเฮ็ดให้ได้ซอยซำนี่
ได้ที่ใดแล้ว
นี่ขึ้นยางกาเอายางกาบอกกันก่อนเลย
แหละว่ะขึ้นเลย
เอาเจ้าได้สิช่วยก่อนกันนะ
สิเอายังเนาะเอาสลงแล้ว
เจ้าสิช่วยยังกันได้ก่อนว่าเจ้าสิช่วยยังมาได้หรอ
บอกข่อยต้องฟังเจ้าก่อนอะไรประมาณนั้น
ให้เรื่องให้เรื่องเพิ่นเอานี่บ่ได้ยากได้ติ
มีสั่งแหละเนาะยังว่าอันขึ้นนักขึ้นนอนอยู่ไปจ้ะ
อืมเอาเลขสามตัวเนาะ
แม่น
เพิ่นว่าถ้ารักนอนอยู่นี่สิได้เลขสามตัวเนาะ
อ่าจะว่ามีถือเลข
ถึงเด็กเด้อ
เออ
จักเนาะ
จะสื่ออยู่บ่
โอ้ยมันมีแต่บ่ได้ชื่อเลขค่ะมีแต่อยากถือเลข
บ่ง่ายข่อยบ่จ้างคนขายเลขเดี๋ยวนี้นะจักแม่นชัย
จักคำคำไปซื้อกับเพิ่นไปซื้ออยู่บ้านบ่นะอยู่เพื่อนเพิ่นเพิ่นอะไรเพิ่นบ่ได้เลาะขายได้เดี๋ยวนี้
อ๋อ แม่นอยู่
ฮ้อนได้ก่อนแม่เฮือเตเฮือเต
คำพันแบบดีๆเนี่ยก็คือสิบ่ได้ดอกเนาะ
แม่บ่จักคนซื้อน้ำหมู่ดอกซื้อก็มีแต่
แม่น
ไปซื้อไปตามมันนั่นซื้อดอก
โอ้เนาะโอ้อะไรกะผัวเพิ่นกะผู้อยู่เทิงผู้เผาแยงอยู่หั่นละ
เราเราก็เราก็เคยได้เนาะเราก็เคยได้กันเนี่ย
ใจเย็นเออ <laughs>
เจ้าก็เตรียมไปหาอันว่าอุปกรณ์นั้นมาให้สร้างพุ่น
เห็นบ่ติ
อืม
น่ะ ให้มันว่ามาให้เพิ่นพร้อมด้วยพุ่นน่ะ
คนนั้นนั่นไหวอยู่บ่
หันแห้งนะพี่เนาะเฮ้ย <laughs> หัวใจเต้นตุบๆแล้วเป็นว่าสำน้อยแล้วบัดนี้เรา
ดีใจเลย
เนาะ ว่าไผได้หน่อย
ด้วยแห้ง
อ่าน
เปลี่ยนเป็นเย็นเลยเนี่ยหูแห้ง
ของป้าอะไรน่ะ
เรื่องของห้อง
<laughs> เออเนาะ
บ่มี
ของเฮาบ่มีของเฮาต้องซื้อเอาของเฮา
แค่สิได้นิดหน่อยกับเมื่อแล้วว่า
จักก็เห็นไอ้ต้าอยู่เพื่อนเพิ่นบ่
เมื่อเมื่อไอ้ขี้มันจะบอกไอ้ขี้บ่
เออเออ
อ้าวปลาเลยเนาะ
เพิ่นได้เออแม่น่ะน้องเซอร์ดินเพิ่นไปกับไผเอื้อยยังน่ะ
ลืมลูกแล้ว แม่น มาปะเมื่อพูดได้เหรอ
มือกันอ่ะ
เมื่อเฮือนพูดได้สไปเตรียมเมื่อเฮือนพูดได้ก่อนก็ได้
อืม ไปค่ะเดี๋ยวสิไปน้ำมาเล็กน้อยกัน
ไป จักแฉลงนี่ตรงหน้าพุ่นจักบ่
เดี๋ยวไปพูดเนี่ยน่ะ
ออกแล้วบอกข่าวเจ้าน่ะ
ออกเลยได้ กำลังเป็ดเป็นดอนเป็นดอน <laughs> โอ้ยแล้วเป็นร้อนได้เลย
เงียบเงียบดิ ออกคักอยู่บ่
<laughs> จัง จังว่าจะเป็นได้ไรเดียวไปก็เขียวทุ่มอยู่ เดี๋ยวว่าแรงก่อนชิลงไปเลาะเบิ่งคักเพราะว่าลงไปเว้นนี่แหละ
เป็นได้เนาะก็ได้ดีเนาะ
คอยมันซึมเท่านั้นแหละ
จังว่านี่เด้อออกกะจักอีใดคำก็ได้หลายกระบาลทิ้งก่อน
เป็นยังว่าแล้วเบิดเนาะ
อืม
ทางเอาไปซักกล้ากันยัง
เออ <laughs> แล้วมาแล้ว
ยังไม่ได้หักกล้า
อันนี้บ่เห็นมันแล้วมันโลดตัวนี้วะมันจงไว้อยู่
โอ้ยบ่ได้ตัวนี้มันมีหญ้า
ที่หักที่ห้องนั่นแล้วบัดนี้
มันหยาบ่
มีหญ้าตัวนี้หน้าบ้านมี
อื
มัน
หญ้า
ม
มันบ่แม่นหน้าร่องมันบ่น้ำบ่ท่วมมันน้ำบ่ถึกมันก็มีหยา
จักแล้วอันนี้กะ เว้างั้นข่อยหน้าข่อยก็เสี่ยงนะหน้าข่อยก็ได้บ่จักคือกัน
บอกคนรุ่นใหม่ก็คือบ่เป็นหยังดอก
ให้แน่ดอกหน้ารถใหม่อยู่
อืมถ้าอยู่แสนเนาะบ่ว่าสิละกะลงใจได้หนึ่ง
บ่ค่อยนั่นปานใด
<laughs>
เดี๋ยวมันรถใหม่อยู่เนาะ
ลงใจได้หนึ่งแสนเนาะ
มันบ่ค่อยนั่นดอก
เออไปฉันไปหาดูเบิ่งลูกเบิ่งเต้า ไปน้ำหาลูกหาเต้ากัน
ไปตรงหน้าไปน้ำเมื่อก่อนค่อยกลับไป
โดยไปไป
ไปไปเมื่อปลาก่อน
เมื่อปาก่อนพูนอ่ะเชิญอินกันหนีเที่ยวอีกแล้วอ่ะ
ต้องเที่ยวตลอด
<laughs> เนียนเที่ยวตลอดอยู่เพื่อนผู้หมู่ ใช่เนาะเบิ่งน้ำลูกก่อนให้พี่น้องเอ้ย
เอาเงินมาใช้
พี่อยู่พี่พี่น้องเอ้ย
น้อยสับมาได้
โอ้จ้าเอ
สบายดีสบายดีสบายดี
เออเนาะพอหมู่แล้วบัดนี้ไปหมู่เมื่อบ่ลูก
แม่ถ้าขอเปลี่ยนกันได้บ่ฮานาน้ำป้าจะนอนจะนั่นก็ปีก็พอ
จะนอนก็นอนแน่เนาะลูก โอ้เพิ่นบ่ยอมเมื่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้เนาะ
กันไปกันเด้อ
ป้าเมื่อป้าลูกป้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเหรอ
เขาอยากมือ
อ่าเนาะเอาโอเคสำหรับให้พี่น้องเนาะสำหรับวันนี้แม่น้องเปลวกสิขอลาแม่พี่น้องว่าเพียงสำนี้ก็เนาะกะขอบคุญขอบคุณ
เขาอยากเมื่อนเขา
เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของแม่น้องเปลวเนาะสำหรับวันนี้สบายดีเด้อ
สวัสดีบาย
บาย